หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขาย ไอ ดี เกมออนไลน์ บัตรเติมเงินเกม บัตร Garena Shell หรือไอเทมโค้ดเกม ต้องเว็บนี้เลยครับผมขั้นเทพนะครับ ไม่โกงไม่เกรียน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ผมจะโดดไปที่เกาะแก้วนะครับ เพราะว่าเกาะแก้วเนี่ยเอ่อมันสามารถแบบว่าหนีได้ถ้าเกิดว่าเราสู้เขาไม่ไหวนะครับ หรือว่าเอ่อเราไม่มีปืนเราสามารถแบบว่าแอบหลบได้นะ เพราะว่าพื้นที่มันมีต้นไม้และกำบังเยอะนะครับ และมีบ้านให้เราจุกเนาะอ่าโอเค จังหวะนี้นะครับข้างบนมีอยู่สองคนครับผมนะอ่าจังหวะนี้เราต้องไปหาปืนก่อนนะครับโอเค จังหวะนี้เราได้มาแล้วนะครับเป็น เอ็ม โฟร์ นะครับหมวกหนึ่งนะครับจังหวะนี้โอ้โหได้ซองควงครับผมบอกเลยว่าใจสปอร์ตมากครับผมถ้าได้ซองควงนะครับ จังหวะนี้โอ้โหได้ขาตั้งอีกนะครับ จังหวะนี้คือแบบว่าลากหัวง่ายแล้วนะครับ เพราะว่าขาตั้งเป็นอะไรที่ผมถนัดมากในการลากหัวนะครับ จังหวะนี้เราจะขึ้นไปไปเช็คดูก่อนนะครับ ว่าเราจะสู้เขาไหวไหมถ้าสู้ไหวเราจะยิงเขาเลยนะครับ จังหวะนี้ยังไงเขาทำอะไรอยู่อ่าวิ่งอย่างนี้ วิ่งโล่งๆแบบนี้ครับผมรอให้โล่งก่อนนะครับ จังหวะนี้วิ่งมาอย่างนี้โอ้โหหัวแตกครับผม จังหวะนี้เหลืออีกคนเดียวเท่านั้นนะครับ ผมจะลากหัวเลยอุ้ยไม่ติดนะครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ก็จะเอาซองควงลากหัวเต็มเต็มหัวนะครับ เรียบร้อยไปนะครับ จังหวะนี้เพื่อนก็ยังมาไม่ทันนะครับ <laughs> จังหวะนี้เราก็โด้ของไปก่อนครับผมนะ โอเคครับผม จังหวะนี้เราก็รู้สึกว่าทำไมจังหวะนี้เยอะจังนะครับ <laughs> จังหวะนี้ทำไมเยอะจังนะครับอ่าอันนี้ก็คือผมจะชี้เป้าไว้ให้เพื่อนนะครับ เป็นการชี้เป้ากระเป๋าสามนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ วิธีการ mark ของนะครับ ถ้าเราจะ mark ของชิ้นไหนที่จะ mark ให้เพื่อนนะครับ ให้เรากด scope เล็งไปที่ของชิ้นนั้นนะครับ แล้วก็อ่าเฮ้ยเจอคนนะผมหัวแตกนะครับ จังหวะนี้นะครับ ต้องรีบซ้ำนะ เดี๋ยวเพื่อนเขามาชุบโอ้โหดูดิยิงไม่เข้าเลยนะครับ <laughs> เอ็ม โฟร์ damage น้อยเกินนะครับ น่าจะเกาะหนาอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมยิงเข้าหัวเนาะ จังหวะนี้เหลืออีกตัวนึงยังไงครับผมจังหวะนี้เข้าหัวไปเม็ดนึงนะครับ แต่ยังไม่แตกนะครับ อย่างนี้ต้องเข้าไปชาร์จนะ เพราะว่าเลือดเขาเหลือน้อยแล้วนะครับ แต่ต้องระวังเขาลากหัวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเอ่อลากหัวเก่งเนี่ย คือเราวิ่งเข้าไปอย่างเงี้ยเราอาจจะโดนลากหัวได้นะครับ จับลูกซองควงรอเลยครับผมจังหวะนี้นะครับลากยิงเรียบร้อยนะครับ โอเค คืออ่าผมอยากจะบอกนะครับว่า การจะ mark ของก็คือเล็งก่อนแล้วค่อยกดชี้เป้าเนาะอืมยังไง คือผมไม่เห็นไอ้ตัวนี้ครับผมนะนี่นะตัวนี้ผมไม่เห็นนะครับ โอเคจังหวะนี้ผมจะลากหัวไอ้ตัวนั้นนะครับ ตอนนี้ผมไม่บอกเพื่อนนะครับ เพราะว่าผมเอาเพื่อนเป็นตัวล่อเนาะลากหัวเรียบร้อยนะครับ <laughs> ทำไมเรามันเร็วจังวะ เออ เอาเพื่อนเป็นตัวล่อนะครับ คือให้ให้มันยิงเพื่อนแล้วเราก็จะ <laughs> ลากหัว <laughs> คือแบบ เออ นะครับ เลวเกินนะครับ อย่าไปบอกใครนะครับ จุ๊ๆไว้ <laughs> โอเค ตรงนี้ อ่า จังหวะนี้ก็คือมีคนอยู่ตรงรั้วนะครับ อ่า ตรงรั้ว อ้าว โอ้โห โดนเหมือน เหมือนจะโดนลากหัวนะครับ จังหวะนี้เราต้องไปชุบเพื่อนก่อนนะครับ เฮ้ย ทำไมจังหวะนี้เยอะจัง โอ้โห วิ่งมาอย่างนี้ ถ้าผมลากหัวนี่แตกเลยนะครับ แต่ผมเลือกที่จะชุบเพื่อนก่อน เพราะว่ามีโอกาสที่เราจะชนะสูงกว่านะครับ โอเค รีบไปตั้งหลักก่อนผม อันนี้อันนี้ผมตั้งหลักนะ ผมไม่ได้ผมไม่ได้ถอยไม่ได้หนีนะครับ เออไม่ได้หนีนะนี่ตั้งหลักนะครับ <laughs> ตั้งหลักตั้งหลักไกลจังเลย โอ้นี่ไงนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมต้องรีบขว้างระเบิดนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการกดดันศัตรูไม่ให้ศัตรูชุบไอ้ไม่ให้ศัตรูอ่าซ้ำเพื่อนนะครับ อ่า เราต้องรีบแบบขว้างระเบิดไปเลยนะครับ กดดันนะครับ ตอนนี้ศัตรูลนแล้วผมนะลากหัวหนึ่งช็อตนี่แน่นะครับชุบเพื่อนได้ครับผมจังหวะนี้ก็คือเออจังหวะนี้ทำไมเยอะจังวะ <laughs> โอเคนะครับ อืม คือเวลาวิ่งมาเนี่ย นะครับ คือแบบผมจะเป็นคนที่แบบว่าชอบ อืม ไงหันรอบๆนะครับ เป็นคนดูรอบๆนะครับ พยายามดูไว้นะครับ นี่นี่มีรถมานะครับ จังหวะนี้ยิงหัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าว โอ้โห ไม่ตายนะ ต้องตั้งไอ้วอลก่อนหนึ่งช็อต โอ้โห ตัวนี้น่าจะเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ พอได้ โอ้โห หมดตี้นะครับ จังหวะนี้ คือน่าจะเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็เลย อ่า ยิงง่ายนิดนึงนะครับ โอเค จังหวะนี้เราก็ เอ่อ โดของตามภาษาเรานะครับ เราเป็นคนที่แบบหิวของมากดูดิ นั่งฟาร์มแบบ <laughs> คือถ้ามีคนมาเห็นนี่หัวแตกคักๆนะครับ คือแบบฟาร์มแบบสบายใจเกินนะครับ ไม่สนโลกนะครับ <laughs> คือแบบเกินนะครับ อ่ะ โอเค จังหวะนี้เราก็จะวิ่งหา เอ๊ะ ทำไม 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 จังหวะนี้มันเยอะเกิน <laughs> จังหวะนี้ทำไมมันเยอะเกินเนี่ย เออ พูดแต่จังหวะนี้ จังหวะนี้ เนี่ย จังหวะนี้อีกแล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็ต้องวิ่งหาคนก่อนเนาะ ถ้าเราเจอคนก็จะยิงนะครับ เราจะเน้นแบบว่าเล่นในแนวสนุกนะครับ แล้วก็เน้นเก็บแรงด้วยนะครับ อ้าว โอเค น่าจะมันจะเจ็บแล้วผมจะเลือกซ้ำก่อนนะครับ โอเค คือตอนเนี้ยจะลนๆนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าจะซ้ำหรือจะชุบก่อน แต่บอกเลยซ้ำก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันทาง เออเดี๋ยวมันซ้ำเราก่อนแล้วมันก็ชุบเพื่อนได้นี่ซวยเลย โอเค จังหวะนี้ก็นะครับ รอดไปนะครับ ดีนะครับที่ผมคิดถูกที่ซ้ำก่อนนะครับ โอเค จังหวะนี้ก็รู้งานครับผมนะ ทิ้งไอวอลมาให้นะครับ โอเค จังหวะนี้เราเราดูก่อน จะยิงได้ไหม เอ้า โอเค อันนี้คือผมไม่ได้ตั้งใจจะกด skill นะครับ ผมกด skill ลิง ผมกดผิด <laughs> กดผิดผมก็เลยใช้ให้มันเป็นประโยชน์เลยครับผมนะ อ่ะ ที่จริงต้องเอาไว้ใช้แบบในยามคับขันนะครับ skill ลิง จังหวะนี้ อ่า ยิงข้างบนเหรอ ยิงข้างบนจังหวะนี้ เปิดหัวไปหนึ่งช็อต เป็นไงล่ะ โอ้โห แบบนี้นี่เขาคิดว่าโปรเลยเนี่ยคนที่ดูผมอยู่นะครับ จังหวะนี้ขั้นสิทธิ์ขั้นสูงผมก็ไม่มีขั้นนะครับ ศูนย์ด้วย <laughs> แต่ช็อตช็อตนี้นี่คนเห็นเนี่ยผมก็ยัง ผมเห็นคนอื่นผมก็คิดว่าโปรเนี่ย โอเค อันนี้ไม่ได้ไม่ได้โม้ว่าตัวเองเล่นโหดนะครับ แต่ว่าผมก็ยังงงเหมือนกันว่ามันทำไมโดนหัวง่ายจังนะครับ วันนี้เขาอยู่ตรงนั้น อ้าว โดนกดดันครับผม นี่คือการกดดันระเบิดนะครับ ลูกสองคงไปหนึ่งช็อตนะครับ ตามด้วยสกานะครับ หักซ้ายหักขวาเรียบร้อยไปหนึ่ง โอเคครับผมจังหวะนี้เราต้องปั๊มยาก่อนนะครับ แล้วก็มองรอบๆมองซ้ายมองขวาดีๆนะครับเพราะว่าบางทีอ่ะมันอาจจะแบบ ยืนเล็งเรานิ่งๆเลยก็ได้นะเพราะว่าเรานั่งนั่งอยู่เนาะอ่ามันอาจจะเล็งหัวเราอยู่นะครับเราต้องระวังโอเคอุ้ยได้วอลลูกหนึ่งนะครับโอเคเลยนะครับ อ่ะเราก็จะวิ่งหาคนต่อนะครับ วงแค่นี้เหลือทั้งหมดอ่าไม่รวมไม่รวมเราก็เหลือสามคนนะครับ สามคนโอ้ยังไงก็ถ้าเหลือแค่สามคนนี้ยังไงเราก็บวกเต็มอยู่แล้วนะครับอ่าเราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเราก็จะบู๊ตามภาษาของเราเลยนะครับ ยังไงจังหวะนี้เราต้องดันแล้วผมนะมีสองตัวหรือตัวเดียวตัวเดียวนะครับ เรียบร้อยโอ้โหไม่ได้คิวแล้วครับผมนะ โอเคเหลือแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับจังหวะนี้เหลือคนเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือยังไงเราก็บวกเต็มอยู่แล้วถึงจะแพ้หรืออะไรเราก็ไม่ได้ใส่ใจเราจะเล่นเลยนะครับคือแบบเป็นเน้นในการแบบว่าเล่นฮาๆแบบไม่ได้เอาจริงเอาจังนะครับอ่าเพราะว่าเหลือคนน้อยแล้วนะครับถ้าติด top เนี่ยหนึ่งในสามก็คือเล่นเลยนะครับนี่แน่โอ้โหไม่โดนนะครับโดนไปหน่อยเดียวนี่แน่สกาลากหัวนะครับ เรียบร้อยโอเค ก็อ่าที่จริงอ่ะผมก็จะทำ อ่าเส้นทางเอ้ยวินาทีขึ้นแรงเอ่อสามพันห้านะครับแต่ว่าตอนจะขึ้นสามพันห้าเน็ตผมหลุดตอนเหลือสามคนสุดท้ายนะครับ ผมได้ที่สามแต่แรงมันไม่บวกให้เห็นไงเออเน็ตมันหลุดพอดีเลยผมก็เลยไม่ได้มีไฮไลท์ให้ดูนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการไต่ rank ขึ้น Grandmaster นะครับซึ่ง มีน้องๆนะครับถามว่าเออไม่ได้ถามดิบอกว่าพี่เอา top หนึ่งให้ดูหน่อยนะครับซึ่ง top หนึ่งอ่ะผมคงทำไม่ได้หรอกผมเพราะว่าผมเป็นสายทำคลิปนะครับทั้งทำคลิปมานั่งตัดคลิปนะครับแล้วก็ก่อนจะอัพคลิปก่อนจะทำปกนะครับก็ทำเองทั้งนั้นเลยนะครับอ่าไต่ rank ก็ไต่เองด้วยตัวเองนะครับแล้วต้องมาพากอีกนะครับบางทีอ่าเพราะว่าผมเวลาเล่นผมไม่ชอบเปิดไมค์ไงนะครับผมเอามาพากทีหลังนะครับบางทีนะครับโอเคมันก็เลยแบบว่าเราใช้เวลาเยอะนะครับสมมุติเนี่ยเราตัดคลิปกว่าจะเสร็จเนี่ยประมาณสี่ชั่วโมงใช่ไหมอ่าสมมุติสี่ชั่วโมงอ่าสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับคนที่เขาไม่ได้ไม่ได้มาตัดคลิปอ่ะเขาก็นู่น นำเราประมาณสองร้อยถึงสามร้อยแต้มนะครับสี่ชั่วโมงอ่ะนะครับแล้วเขาก็นำเราทุกวันทุกวันทุกวันนะครับซึ่งวันหนึ่งผมบางทีลงสองคลิปใช่ไหมผมตัดสองคลิปเออนะครับแล้วคิดดูผมจะไปตาม top หนึ่งทันได้ไงนะครับไม่มีทางแล้วอีกอย่างหนึ่งผมฝีมือก็ยังไม่ถึงด้วยเพราะว่า ผมไม่ได้แบบเป็นสายเก็บแรงอ่านเกมไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมจะเน้นบู๊มากกว่านะครับอ่าก็มีแอบบ้างแหละนะครับแต่ว่าเป็นส่วนใหญ่จะเจอคนแล้วยิงอย่างเดียวนะครับมันก็จะมีโอกาสลบมากกว่านะครับโอเคมันก็ผมก็ไปเรื่อยๆนะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วผมจะไม่แข่งกับใครนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละเก็บไปเรื่อยๆนะครับอ่าบางทีก็ถ้าท้อก็พัก <laughs> ประมาณนั้นอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองอ่าเล่นกิจกรรมใหม่กันดูเนาะโอเคแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามา อ่ากดรับเพชรกันก่อนดีกว่านะครับ เพชรเราอยู่ไหนวะปึ๊บเอ่อปั๊บนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมารับเพชรกันก่อน ปุ๊บ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาเพชรไปลองเล่นกิจกรรมใหม่ดูนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับอ่าลอง หนึ่งครั้งดูก่อนนะเขาบอกว่าให้หากล่องสมบัติตัวนี้นะครับ ไปแลกของใช่ไหมใช่อันนี้เขาเรียกกล่องสมบัติหรือเปล่า <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะลองหนึ่งครั้งดูก่อนนะครับ สามสิบ diamond นะครับ โอเคได้สี่นะครับ ปั๊บปั๊บ อ๋อ ได้อะไรอ๋อคือมันก็สุ่มให้เรานั่นแหละครับผมนะ ไม่ได้มีอะไรครับผมนะ อ่าหนึ่งสองสามนะครับ กล่องสมบัติมาไหมไม่มาเหรอหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเหรออ๋อนี่ไงคือถ้ามาตกตรงนี้ก็คือได้กล่องสมบัติใช่ไหม ได้เปล่าวะ อ่าดูนะเดี๋ยวดูว่าจะได้อะไร F หนึ่ง โอเคหนึ่งแล้วก็ไปอะไรสี่ สี่ อ๋อเดี๋ยวดูก่อนนะอ๋อก็คือถ้าตกกล่องสมบัติก็คือได้กล่องสมบัติเลยนะครับตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวเราห้าครั้งอีกทีนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้โหเลยไปนะครับอืมเสียดาย เท่าไหร่สี่หนึ่งสองสามสี่อืมขอสอง หนึ่งสองหนึ่งสองโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหไกลลิฟเลยนะครับ มามาต่อผมจังหวะนี้สองโอ้โหสองมาที่หลังนะครับแย่มาก จังหวะนี้สามเอ้ย โอ้โหตะเลิด เกินไปนะครับ <laughs> โอเคไปอีกนะครับ มาสามหนึ่งสองสามนะครับอ่ามาอีกครับผมจังหวะนี้ สี่หนึ่งสองโอ้โห มันล็อกไว้เปล่าวะ <laughs> เกินไปหนึ่งสองสาม ขอสามขอสามโอ้โห ใช่ปะเนี่ยมันตะเลิดตลอดเลยอะ จังหวะนี้ใช่ไหมเนี่ยหนึ่งอื้อหือแย่นะครับโอ้โหไม่ใช่แล้วมั้ง อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำไมมันยากจังหนึ่งสองอ่าหนึ่งสองนะครับสามขอสาม โอ้โหหนึ่งนะครับสอง สองจงมาโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้า ไม่มาเหรอ สี่หนึ่งสองสามสี่เอ้ยมาแล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้วสองโอ้โหใกล้อย่างวะเดินใกล้เกินนะครับ บางทีอะโอเคมาดูแลกของรางวัลกันนะครับสองชิ้นสามารถแลกอะไรได้ สองชิ้นแรกหมวกได้ <laughs> ก็ที่ผมดูคือมันก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับเนาะอันนี้มันคือท่าท่าท่าทางอะไรอะ ท่าทางใหม่เหรอโอเคแต่ผมไม่อยากได้หรอกท่าทางผมไม่ค่อยใช้อยู่แล้วนะครับโอเคผมจะแลกหมวกเลยแล้วกันนะครับหมวกฟางธรรมดานะครับผมจะแลกหมวกไปเลย เฮ้ยเอาแค่นี้พอละนะครับดูแล้วมันน่าจะเกลือนะครับเสียเพชรไปเยอะเหมือนกัน โอเคสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ ตรงนี้ก็อุ้ยคือใครเปิดเนี่ยคุ้มมากนะครับ เพราะว่ามันมีทั้ง skin กระทะนะครับ แล้วก็ดูดิชุดโคตรงามนะครับโคตรสวยนะครับ skin ระเบิด เอ้ยไม่ใช่เออ skin ระเบิดนะครับ แล้วก็จะมีพวก skin ปืนนะครับ เท่มากนะครับโอเคหินแปลงร่างนะครับ แล้วก็ชุดผู้ชายอย่างเท่นะครับ สุดยอดนะครับ คือผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ คือเอ่อผมแนะนำว่าให้เปิดนะครับ เพราะว่ามันคุ้มจริงๆ ราคาแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรใช่ไหม ซึ่งถ้าเราเปิดอ่ะ คุ้มอยู่แล้ว เอ้ย อันนี้ผมเคยมีแล้วไม่ใช่เหรอวะ มันเอากลับมาแจกเหรอ มันเอากลับมา อ๋อ มันคล้ายๆกันหรือเปล่าวะ skin คล้ายๆกันมั้งนะครับ อ่า มาดูนะครับ นี่เห็นไหมโคตรเท่นะครับ คือแบบว่าคุ้มจริงนะครับ คุ้มจริง การเปิดสิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยคุ้ม คุ้มกว่าการไปซื้อชุดแรต่างๆนะครับ คุ้มที่สุดเลยนะครับ โอเค แล้วก็มันมีเอ่อกิจกรรมต่างๆเนาะ เป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามากดรับนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่า กด กดรับเหรอ กดรับ อ๋อ ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ จะเอาชุดของผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ ข้างบนนี้เป็นของผู้ชายใช่ไหม ข้างล่างเป็นของผู้หญิงหรือเปล่านะครับ น่าจะใช่ โอเค ก็ใครอยากได้อะไรก็ติ๊กถูกแล้วก็กดรับมานะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เล่น แต่ว่าผมไม่ได้เล่นโหมดทะเลทรายนะ มันก็ได้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนะ โอเค อ่า มันน่าจะบั๊กเปล่า อันนี้ก็คือการใช้หมัด ใช้กระทะ ใช้มีดตัดหัว ไม้เบสบอลนะครับ นี่นะ ตามนี้เลยครับผม <laughs> อันนี้เป็นหมัดนะ โอเค ก็จะได้ตามนี้ สิบห้า วันนะครับ อย่างละ สิบห้า วัน โอเค อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมจนจบนะครับ คือการทำคลิปผมอยากให้ทุกคนชอบในคลิปของผมนะครับ ไม่เคยคิดว่าทำคลิปไปต้องให้คนมาเกลียดนะครับ ไม่มีใครหรอกที่ว่าทำคลิปไปอยากให้คนมาเกลียดเรานะครับ มีแต่จะอยากให้คนมารักเรานะครับเนาะ โอเค ถ้าไม่พอใจอะไรเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ หรือผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย